กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Soul Resonance นั่นเองนะครับผมอัปเดตข่าวสารกันหน่อยนะ แล้วก็ทวนความทรงจำกันด้วย ทางด้านของตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาอ่าในวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับผมได้มีการแจกฟรีด้วย แล้วก็ถ้าเราอ้างอิงตามเพจเนี่ยเขาจะมีการแจก ซี หก เลยนะครับผมทำจากภารกิจนะ แล้วก็จะมีทางด้านของอาวุธประจำตัวก็ปลดทางด้านของ ซี หก เป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ มัสสึโมโตะที่ได้มีการเลื่อนนะครับผมจริงๆมันควรที่จะเข้าพร้อมกับตู้งินนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> มันได้แจกฟรีถึงปลดขั้นสูงสุดเขาน่าจะ ซี หก แหละนะครับผมตามที่บอกเนาะส่วนตราประทับคอเนี่ยก็ต้องไปหาจากทางด้านของ dungeon สุ่มให้ออกกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็ไม่มีการันตีด้วย <laughs> เออสักวันมันก็ได้แหละนะครับผมด้วยความที่ว่ามันเป็นการ์ดระดับ เอส อาร์ เนาะเอาล่ะแต่ว่าที่แน่ๆคือมีตัว ซี หก แล้วก็อาวุธประจำตัว ซี หก แล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดู preview กันนะครับผมว่าตัวละครอย่างมัตสึโมโตะรันเงคุเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างและทุกคนเริ่มเตรียมทรัพยากรกันอย่างเพราะตอนนี้เนี่ยเหลือประมาณเพียงแค่แปดวันแต่ถ้าเกิดว่าเราปั้นรันเงคุใช่ไหมกว่าจะเสร็จอีกโอ้โหปั้นตัวละครแบบต่อเนื่องนะครับผมเดี๋ยวก็ตัวละครใหม่เนาะส่วนใครที่คิดจะข้ามอยู่แล้วตัวละครใหม่ก็น่าจะไม่ได้กังวลแบบผมหรอกแต่ผมเนี่ยต้องปั้นทุกตัวไงเอาล่ะนะครับผมก่อนอื่นเลยนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกันเติมเองผมก็ขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านเนี่ยเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า พี โอ ดับเบิลยู อี อาร์ พี วาย หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะทีนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดู preview กันนะครับผมในบิลลิบิลลินะครับผมโอเคเปิดมามัตสึโมโตะรันเงียคุนะครับผม ผมว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนนะนี่โจมตีไปนะครับผมมีการแปะ mark mark ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการทำ damage นอกสนามให้กับรันเงียคุได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเขาปลดถึง ซี หก อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึง C ทีหลังเอาเป็นว่ามีเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับทางด้านของอ่า preview นะครับผมตัวละครอย่างรันเงียคุเนาะอ่ะทีนี้เราไปทวนความจำกันดีกว่านะครับผมอ่ะเพจ BLACKLiSTs เอส วัน นะครับผมเข้ามาในเพจสักหน่อยรู้สึกว่าผมโพสต์ไว้ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> มันก็ ข้อมูลหลุดมานานแล้วเนาะเดี๋ยวเรากลับไปดูแป๊บนึงมาทีนี้เดี๋ยวเรามาทวนความจำเกี่ยวกับทางด้านของ skill มัตสึโมโตะรันเงียคุกันดีกว่าอันนี้เป็นข้อมูล leak นะครับผมไม่รู้ว่าเข้ามาจริงเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยน skill ไหมเนื่องจากมีการเลื่อนตัวละครด้วยเนาะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเป็นทางด้านของ skill กันก่อนละกันนะครับผม skill นะครับผมทางด้านของ Basic Attack โจมตีปกติ ห้า ครั้งนะครับผมแล้วก็มีการ mark อ่าฮิมิโกะ mark นะครับผมจำนวน หนึ่ง ชั้นนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นแหละบนหัวศัตรูมันจะมี mark นะครับผมหลักๆเลยก็จะมีการทำ damage นะครับผมแล้วก็แปะทางด้านของฮิมิโกะ mark ทั้งนั้นเลยจะมีทางด้านของ ulti นะครับผมโดย ulti เนี่ยจะมีทางด้านของ buff อ่าทะลวงนะครับผม แปดเปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบ วินาทีให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับผมสำหรับสายทะลวงส่วนอื่นๆเนี่ยจะเป็น skill ทำ damage มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ passive กันดีกว่า ฮิมิโกะ Mark ที่อยู่กับศัตรูเนี่ยมันจะมีการสร้าง damage ที่ชื่อว่า Add Blade นะครับผมใส่ศัตรูโดยในแต่ละอันเนี่ยจะมีการสร้างความเสียหายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ตัวละครที่อยู่ในสนามนะครับผมดังนั้นมันจะอ้างอิงจากพวกตัวละครอย่างงินนะครับผมอิงตาม เอ ที เค ตัวละครพวกนั้นแหละแล้วก็ฮิมิโกะ Mark นะครับผมหนึ่งชั้นต่อการโจมตีทั้งทีมจะได้รับ damage ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ได้ buff เพื่อนนะแล้วก็จะมีกดค้างนะครับผมมีแต้มเทคนิคแล้วก็ติดฮิมิโกะ Mark ใช่ไหมล่ะแล้วก็เพิ่ม damage นะครับผม Add Blade เนี่ยเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หลักๆเลยก็จะมีทางด้านของการ buff เพื่อนด้วยนะครับผมอ่ะ buff เพื่อนจากทะลวงตรงนี้เนาะแล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยแทบจะไม่ได้ buff เลยส่วนใหญ่จะเป็นการสร้าง damage นอกสนามนะครับผม feel เดียวกับงินอ่ะงินมันก็จะมี damage ทะลวงระเบิดเรื่อยๆเวลาเพื่อนเล่นอยู่ในสนามใช่ไหมมาซูโมโต้มันจะคล้ายๆกันเลยตัวนี้มันเป็นตัวสีดาวระดับ เอส อาร์ ไงอ่ะแล้วก็เป็นสาย support แต่ว่านะครับผมเอ่อไอที่เขาปรับอ่ะน่าจะมี buff มาเพิ่มแน่ๆนะครับผมคิดว่างั้นเนาะอ่าเนื่องจากมันไม่ค่อยมีเพราะว่าสิ่งที่มีอ่ะมันไปอยู่ทางด้านของในการปลด C อ่ะเรามาดูการปลด C กันดีกว่าการปลด C เนี่ยมันจะได้รับทางด้านของพลังงาน ulti นะครับผมจาก Add Blade อันนี้เชื่อว่าไอช่องสุดท้ายนะครับผมน่าจะใส่เป็นทางด้านของ เอ ที เค ช่องกลางก็น่าจะเป็น เอ ที เค ยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีนะจริงๆใช้ เอ ที เค แหละน่าจะคุ้มเพราะว่ามันมีการ buff เพื่อนตาม เอ ที เค นี่ตรงนี้นะครับผมเรามาดูกันที่ ซี สอง อย่าลืมไปนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันแจกทางด้านของการปลดหกเพราะฉะนั้นเราจะได้ ซี สอง อย่างแน่นอนอ่ะ passive นะครับผมฮิมิโกะตัวนี้นะเพิ่ม เอ ที เค นะครับผมให้กับเพื่อนร่วมทีมจำนวนเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค รันเงียคุดังนั้นยิ่งรันเงียคุของเราเนี่ยมี เอ ที เค สูงเท่าไหร่ damage นะครับผมที่งินจะทำได้มันจะถูก buff จากตรงนี้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันแรงไหมมันก็ยังเทียบเท่ากับอุราฮาระคิสึเกะไม่ได้อะเออมันไอตัวอุราฮาระเนี่ยมันจะมีการ buff crit damage ใช่ไหมล่ะก็จะมี buff crit damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ล็อกอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จะมี buff จากอ่า crit damage ที่ตัวเองมีเท่าไหร่นะครับผมก็จะมีการ buff ตามเลเวลของ skill ด้วยแต่ตัวนี้จะล็อกไปเลยนะครับผมที่ ซี สอง buff เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นผมก็มองว่าในเรื่องของการอ่า sup เพื่อนเนี่ยยังยังไม่เท่าไหร่นะครับผมต้องรอดูว่าเขาปรับมาไหมอ่าแล้วก็ต่อไปครับ ซี สี่ ระยะการดูดเนี่ย damage เพิ่มขึ้นอ่าตรงนี้มันก็จะมีการรวบมอนด้วยนะครับผมตามที่เราเห็นใน preview เนาะส่วนต่อไปครับผมทางด้านของ ซี หก เนี่ยทุกครั้งที่ Add Blade โดนโจมตีศัตรู damage Add Blade ครับจะมีการเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า วินาทีสะสมได้สูงสุดถึง สิบ ชั้นนั่นเองอืมก็จะมีจากอาวุธประจำตัวด้วยเออนะครับผมลืมไป damage ทะลวงนะครับผมที่ศัตรูจะได้รับเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่ศัตรูเนี่ยติดไอฮิมิโกะ Mark สรุปมันจะเรียกฮิมิโกะ Mark หรือว่า Add Blade ก็ไม่รู้หรอก <laughs> อ่านาน สิบห้า วินาทีนะครับผมสูงสุดได้ถึง สิบ ชั้นนั่นเองครับแล้วก็เวลาใช้ อ่า skill ท่าเทคนิคเนี่ยแล้วก็สลับตัวละครได้ทันทีเลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะมันจะได้แบบไม่เสียเวลาเนาะเพราะฉะนั้นอาวุธประจำตัวเนี่ยมันจะใช้สี่ดาวตัวอื่นไม่ได้เลยนะครับผมใช้ประจำตัวแหละเพราะว่ามีการ buff ในเรื่องของ damage ทะลวงตัวนี้ส่วนอันอื่นๆนะครับผมเพิ่ม damage ulti เพิ่มอัตราการฟื้นฟูพลังงานผมว่าพลังงานเนี่ยมันล้นๆอยู่แล้วนะครับผมไหนจะทางด้านของไอตาประทับคอเนาะมันก็ล้นอีกส่วนตรงนี้นะครับผมจะมีฮิมิโกะ mark เนี่ยเพิ่มขึ้นสี่ชั้นจากเดิมเนี่ยจะเป็นสิบชั้นเนาะก็จะได้ damage ทะลวงที่โดยรวมแล้วนะครับผมปลดตัวละครมา ซี หก อาวุธประจำตัว ซี หก ผมว่ามันน่าจะสูงกว่านี้อีกเยอะนะครับผมเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าจะรอได้เลยนะครับผมเตรียมปั้นเถอะ <laughs> ขนาดไอตัวอะไรนะน้องคนนี้อ่ามันชื่ออะไรเอ่ยนี่ตัวนี้ฮินาโมริโมโมะนะครับผมมันเป็นตัวละครที่ buff ไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่เนาะเราก็ยังปั้นมาเล่นนะครับผมตอนนี้ก็แทบจะใช้ประจำอยู่นะในทีมของผม <laughs> เท่าที่อ่านดูจากมัสสึโมโตะอ่ะตัวดีกว่าตัวละครนี้เยอะนะครับผมส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงทางด้านของตราประทับที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้องไปหารอกันดีกว่าอย่างแรกเลยตราประทับคอนะครับผมใครอยากสุ่มหาหรือว่าใครจะรอทางด้านของตัวหน้าก็แล้วแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาส drop เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใคร drop แล้วก็ยินดีด้วยนะครับผมจำเป็นหน่อยนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างใช้ได้ดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีก็ใช้สีดาวตัวอื่นไปก่อนก็ได้นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมจะได้รับพลังงานท่าไม้ตายของรานิคุเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ที่เกิดจาก skill ท่าไม้ตายเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติดทางด้านของฮิมิโกะมาเพิ่มเติมอีกสี่ชั้นนะครับผมตรงนี้ก็จะทำให้ buff เพื่อนได้แรงมากยิ่งขึ้นนะก็ภาวนานะครับผมให้มันออกแล้วกัน <laughs> เอาล่ะนะครับผมส่วนต่อไปนะครับผมเราจะไปหาที่มิติกลายพันธุ์ตรงนี้เอ่อจริงๆเรามาลงจากตรงนี้ก็ได้นะไม่ต้องไปลงตรงนู้นหรอกมันจะได้แบบ rate ที่สูงขึ้นกว่าเดิมปึ๊บเท่าที่ผมดูนะตัวไหนคุ้มสุดใช่ไหมก็อาจจะเป็นตัวนี้นะครับผมอ่ะเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานพื้นฐานไอ้พลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยเราได้ buff เพื่อนไหมได้ buff นะครับผมและถ้าเกิดว่าเราแบบไอ้สร้าง damage ใช่ไหมมันสุ่ม buff ขึ้นมาสิบวินาทีตรงนี้นะครับผมได้ buff เป็นพลังโจมตีเพื่อนร่วมทีมได้ไหมก็ได้อีกนะครับผมแจกเพื่อนเยอะขึ้นเนาะแถมตัวเองเนี่ยยังมีทางด้านของอัตรา critical ตัวเองทำ damage ได้ด้วยนะหรือว่าจะได้เป็น damage critical นะครับผมอยู่ที่ว่ามันสุ่มเอาที่แน่ๆก็คือพลังโจมตีพื้นฐานตรงนี้สามารถไปใช้ buff เพื่อนได้เพราะฉะนั้นนะครับผมใครมีเซตทางด้านของราชาอสูรจู่โจมตัวนี้ผมแนะนำเลยนะว่าเป็นเซตอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับผมสำหรับทางด้านของรันเงคุยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีนะว่า ไอ ซี สอง เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไหมเรื่อง buff เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตาม เอ ที เค ของตัวเองถ้าเกิดว่าใช่จริงๆนะครับผมใส่เซตนี้รันเงคุจะ buff เพื่อนได้ดีมากยิ่งขึ้นแถมทำ damage ได้ดีด้วยอืมส่วนตัวของเขานะ damage ส่วนตัวอ่ะทีนี้ส่วนช่องเนี่ยอันแรกผมจะแนะนำให้ใช้เป็น damage ทะลวงอยู่แล้วหรือว่าจะใช้เป็น เอ ที เค ก็ได้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเน้นไปทางด้านของการ buff เพื่อนเนาะก็ใส่เป็น เอ ที เค นะครับผมอ่าแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะใส่เป็นอัตราคี หรือถ้าเกิดว่าใครเน้นอย่างที่ผมบอกไปใครเน้น buff เพื่อนเนี่ยใส่เป็นทางด้านของเซต เอ ที เค ไปเลยทั้งสามช่อง เอ ที เค เอ ที เค เอ ที เค นะครับผม buff เพื่อนไปเลยเนาะและแต่ท่านผู้ชมนะครับผมว่าจะเล่นสไตล์ไหนเดี๋ยวผมก็ต้องรอดูตัวละครมาก่อนเนาะว่าใส่ตัวไหนเนี่ยมันจะคุ้มมากที่สุดอืมถ้าเกิดว่าใส่ เอ ที เค ไปแล้วงินเนี่ยมันจะเก่งขึ้นมากไหมนะครับผมหรือว่า damage มัสสึโมโต้เนี่ยมันแรงอยู่แล้วก็ต้องรอดูกันอีกทีอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับผมอืมเซตอุราร่าอย่างที่ผมบอกไปก็เหมือนเดิมครับผม เอ ที เค เอ ที เค เอ ที เค ถ้าเน้น buff เพื่อนแต่ถ้าเกิดว่าทำ damage หน่อยก็อ่า เอ ที เค หรือทะลวงก็ได้ตรงนี้ก็ตรงกลางใส่เป็นทางด้านของอัตรา critical แล้วก็ช่องสุดท้ายเนี่ยใส่เป็นพลังโจมตีเพราะว่าพลังงานเนี่ยเขาได้มาจากที่อื่นค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแล้วก็ต่อไปครับรันเงคุตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครเน้นไปทางด้านของสาย damage เนาะเรื่องของการโจมตีแยกย่อยอ่ะอันนี้มีอยู่แล้วนะครับผมชูโรงเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้แล้วก็ damage ถ้าไม่ตายเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบห้า วินาทีอันนี้ผมก็มองว่าใช้ได้เหมือนกันเพราะว่ารันเงคุเนี่ยมันเน้นไปในเรื่องของถ้าไม่ตายใช่ไหมอ่ะวนได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครอยากให้รันเงคุเนี่ยทำ damage ได้แรงๆหน่อยอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่ารันเงคุเนี่ยมันทำ damage ได้ดีไหมถ้าเกิดว่าดีอ่ะเซตนี้จะเป็นคำตอบมากที่สุดอืมอันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่ผมแนะนำเนาะก็น่าจะมีเป็นประมาณนี้และส่วนอื่นๆผมจะไม่แนะนำเนาะก็ใช้เป็นเซตอสูรราชาจู่โจมเป็นได้ทั้ง damage แล้วก็ sup เพื่อนได้ตัวนี้นะครับผมก็ sup เพื่อนได้แต่เสียงเดียวคือค่าพลังชีวิตพื้นฐานเอามาทำแพ้อะไร <laughs> เออรันเงคุไม่ได้ใช้นะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ในเรื่องของ buff อ่า damage ทั้งหมดเพิ่มขึ้นเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ส่วนตัวผมมองนะอ่าแล้วก็ถ้าอ่ารันเงคุเนี่ยมี damage ส่วนตัวที่สูงจริงๆนะครับผมจากการทำ damage นอกสนามแล้วก็ ulti ของเขาเนี่ยเซตตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยจะมีเป็นประมาณสามเซตเนาะยังไงตอนนี้นะครับผมก็เริ่มฟาร์มทางด้านของสมุด อี เอ็กซ์ พี นะครับผมของทุกสิ่งทุกอย่างที่สายทะลวงอ่าสาย sup ทะลวงต้องการอ่ะเออก็ไปฟาร์มเอาไว้กันแล้วกันเนาะตอนนี้ผมก็จะเริ่มฟาร์มนะครับผมโดยการที่ฟาร์มแบบนี้แหละ <laughs> ขาดค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมไหนวะกดไปเลยอีกามาจากไหนวะเนี่ยนี่กดไปโอ้โหเหลือ แปดพันเจ็ดร้อย แม่งเอ้ยนะครับผมถ้าไม่กดก็ไม่ได้อีกนะเนื่องจากสมุด อี เอ็กซ์ พี ไม่พอสักสามสิบเก้าก็แล้วกันนะครับผมน่าจะใกล้พอแหละผมว่าน่าจะประมาณนี้กดหมดเลยนะครับผมเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปต่ออีก <laughs> ฟาร์มรอทางด้านของมัตสึโมโตะรันเงโกะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะและเจอกันอีกทีในวันที่ ยี่สิบสาม นี้กิจกรรมรันเงคุตัวละครจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรารอไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่าครับ